สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ กรมการปกครองได้ออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนกรณีต้องหาว่ากระทำความผิด ด้วยข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทอำนวยการระดับสูงตำแหน่งนายอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายอำเภออำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ มีกรณีต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาจนตกเป็นผู้ต้องหา ในเรื่องระหว่างวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ถึง 6 ธันวาคม 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอเหนือคลองตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอเหนือคลองณขณะนั้นได้เรียกรับเงินจำนวน 50,000 บาทจากผู้กล่าวหาตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ที่ได้งานรับเหมาดำเนินการก่อสร้างโครงการของอำเภอเหนือคลองโดยข่มขืนใจว่าหากผู้กล่าวหาไม่ให้เงินตามที่เรียกเก็บให้ไปเอาใบลาออกจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้กล่าวหาเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและผิดต่อกฎหมายจึงไปร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ซึ่งต่อมาได้ร่วมกันวางแผนรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งเมื่อผู้ถูกกล่าวหาเห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอจึงแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบให้ดำเนินคดีกับนายอำเภอเหนือคลองดังกล่าวตามกฎหมาย ต่อมาวันที่ 10 มกราคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบร่วมกับสำนักงานปปช.และสำนักงานปปท.เข้าจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ลงวันที่ 8 มกราคม 2568 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่นเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและมีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยนายอำเภอเหนือคลองซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญของกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยย่อมต้องดำรงตนเพื่อให้ได้รับความน่าเชื่อถือศรัทธาความไว้วางใจจากประชาชนในพื้นที่การที่ต้องหาว่ากระทำผิดอาญาในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริตหรือเกี่ยวกับความประพฤติหรือพฤติการอันไม่น่าไว้วางใจโดยพนักงานอัยการมิได้รับเป็นทนายแก้ต่างให้นำพาซึ่งความไม่น่าเชื่อถือศรัทธาหรือความไม่ไว้วางใจจากประชาชนในพื้นที่ประกอบกับภารกิจของกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยรวมถึงภารกิจของรัฐบาลมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องจำเป็นต้องมีผู้ดำรงตำแหน่งในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเพื่อปฏิบัติภารกิจดังกล่าวในพื้นที่ การที่ยังให้ผู้ถูกจับกุมปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งในอำเภอเกาะยาวจังหวัดกระบี่ต่อไปอาจเกิดความเสียหายแก่ทางราชการหรือก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้น พิจารณาเห็นว่าการดำเนินคดีจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วสมควรให้ผู้นี้ออกจากราชการไว้ก่อน ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 57 วงเล็บ 5 และมาตรา 101 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 ประกอบข้อ 78 79 80 82 84 ของกฎกพ.ว่าด้วยการดำเนินการทางวินัย พ.ศ. 2556 และคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเรื่องการมอบหมายอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยและการอุทธรณ์ ลงวันที่ 27 มกราคม 2565 จึงสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทั้งนี้ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งเป็นต้นไป หากผู้ต้องคำสั่งนี้ประสงค์จะโต้แย้งให้ทำคำร้องทุกข์เป็นหนังสือยื่นต่อปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไปหรือยื่นคำร้องทุกข์โดยตรงทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทยภายใน 30 วันนับแต่วันที่ทราบหรือถือว่าทราบคำสั่งนี้ตามมาตรา 123 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 ประกอบกฎกพค.ว่าด้วยการร้องทุกข์และการพิจารณาวินัยเรื่องร้องอุทธรณ์ 2551 สั่งณวันที่ 13 มกราคม 2568